สำรวจชีวิตคนกรุงบริเวณจุดศูนย์กลางการเดินทางในกรุงเทพอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมินะคะน้องเฟรมคะหลังวันหยุด3วันเช้านี้คนกรุงเทพตื่นมาพร้อมกับปริมาณรถที่หนาแน่นนะคะ
ครับพี่ฟ้าแฝกพี่เจนนะครับวันนี้นะครับตั้งแต่มาสำรวจตั้งแต่ช่วงเช้าเนี่ยนะครับการจราจรถามว่าหนาแน่นไหมจริงๆก็หนาแน่นพอสมควรครับแต่พอลองถามทางเจ้าหน้าที่ทางสำนักงานเขตดูนะครับบอกว่ายังไม่เท่าที่ควรนะครับก็คือยังไม่เหมือนช่วงก่อนการระบาดของโควิด -19 เนี่ยนะครับซึ่งทางขนส่งสาธารณะต่างๆครับไม่ว่าจะเป็นรถเมล์รถตู้หรือว่ารถไฟฟ้าเนี่ยนะครับก็ยังคงคุมเข้มในส่วนของมาตรการที่ยังจะป้องกันการระบาดของโรคโควิด -19 อยู่นะครับเพราะว่าหลายออฟฟิศตอนนี้ก็เริ่มเลิก work from home แล้วนะครับเริ่มกลับมาเดินทางแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยตอนนี้คนก็ค่อนข้างเยอะพอสมควรนะครับแต่ว่าทางเจ้าหน้าที่ก็ยังคงบอกนะครับว่าสุดท้ายป้องกันตัวเองครับ มาตรการของระบบขนส่งสาธารณะต่างๆนะครับอย่างที่บอกว่าก็ยังคงคุมเข้มอยู่นะครับโดยเฉพาะบนรถตู้รถเมล์นะครับที่ตอนนี้ยังถือว่าคนใช้บริการเริ่มมากขึ้นแต่ยังไม่หนาแน่นเท่าช่วงที่ยังไม่มีการระบาดของโรคโควิด -19 ครับ ซึ่งทางขสมก.ก็จะมีการประกาศกระจายเสียงมาตรการดูแลตัวเองให้ประชาชนทราบเป็นระยะและผู้โดยสารทุกคนจะต้องสวมใส่หน้ากากอนามัยมีการเว้นระยะห่างตั้งแต่จุดที่ยืนต่อคิวโดยจะมีการแปะเทปเพื่อกำหนดระยะห่างครับ ซึ่งบนรถตู้จากเดิมให้นั่งได้13ที่นั่งตอนนี้ก็ยังคงให้นั่ง9ที่นั่งอยู่นะครับเหมือนตลอดช่วงเดือนที่ผ่านมานะครับ ไม่ได้มีการผ่อนผันให้นั่งเต็มรถเหมือนเดิม รวมถึงบนรถเมล์เองครับก็ยังคงให้ผู้โดยสารนั่งเว้นระยะห่างรวมถึงมีการจำกัดจำนวนคนที่ยืนเพื่อไม่ให้เบียดเสียดแออัดกันเกินไปครับ
ก็ตอนนี้ก็เริ่มทยอยมาเรื่อยๆนะครับเพราะว่าช่วง นี้ก็ประชาชนเริ่มออกมาแล้วก็ ตอนนี้ เริ่มทยอยมาเรื่อยๆ ตอนนี้ยังไม่ถือว่าเยอะเท่าไหร่นะแต่พวกเราก็มีจัดระยะ ยืนจัดระยะไอ้ช่วงเว้นระยะ ของประชาชนมีในตรวจคอยจัดนั่นอยู่ ครับ
แล้วตอนนี้ตามบนรถเมล์เนี่ยเรายังคง เรื่องการนั่งที่เว้นที่อยู่ไหมครับ
ยังมีอยู่เหมือนเดิมครับ ยังนั่นอยู่เหมือนเดิมยังเว้นระยะเหมือนเดิม ยังไอ้เรื่องเจลเรื่องอะไรยังเหมือนเดิมครับ เรากำลังนั่นเหมือนเดิม ครับ
แล้วผมถามจริงถ้าเวลาที่คนเยอะเนี่ยอย่างบางคันมาคนแน่นเลยตอนยืนน่ะมันเว้นไม่ได้นี่เราทำยังไงเรามีการบอกประชาชนยังไงบ้าง
เราจะติดป้ายว่าเต็มแล้วคันนี้เต็มแล้วจะมีป้ายว่า บ่งบอกว่าคันนี้เต็มแล้วแล้วก็บอกผู้โดยสารว่าให้รอคันหลังเนี้ย
คือไม่ให้ยืนเบียดกัน
ครับไม่มีเว้นระยะไว้เราจะจัด ที่ไว้ฮะเว้นระยะไว้ให้ครับ
เขตราชเทวีเนี่ยนะครับก็ได้มีการตอนนี้นะครับมีการส่งเจ้าหน้าที่ลงมาตรวจสอบนะครับทั้งหมด 6 พื้นที่ด้วยกันนะครับ รอบๆอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมินะครับว่าประชาชนเนี่ยสวมใส่หน้ากากอนามัยหรือไม่เว้นระยะห่างหรือไม่นะครับซึ่งที่ผ่านมาพบว่าได้รับความร่วมมืออย่างดีเช่นสถานีรถไฟฟ้านะครับเมื่อสักครู่พอไปตรวจสอบนะครับทางเจ้าหน้าที่ก็บอกว่าหากคนเริ่มแน่นเนี่ยก็จะมีการส่งสัญญาณประสานกันระหว่างเจ้าหน้าที่สถานีและเจ้าหน้าที่จากสำนักงานเขตเพื่อให้ตัดแถวผู้โดยสารที่จะขึ้นไปบนรถไฟฟ้าก่อนซึ่งตอนนี้ก็เริ่มมีผู้โดยสารทยอยมาหนาแน่นขึ้นแล้วนะครับส่วนสภาพการจราจรตั้งแต่ช่วงเช้ามืดที่อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิครับ ประชาชนก็เริ่มทยอยเดินทางออกจากบ้านด้วยรถส่วนตัวมากขึ้นครับทำให้บริเวณถนนราชวิถีมุ่งหน้าแยกตึกชัยเริ่มมีรถติดสะสมตั้งแต่ช่วงก่อน 6 โมงเช้าส่วนถนนพหลโยธินครับตั้งแต่ฝั่งขาเข้าและฝั่งขาออกก็เริ่มมีการจราจรสะสมตั้งแต่ช่วง 6 โมงครึ่งครับ ซึ่งตอนนี้นะครับบรรยากาศที่อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิอย่างที่เห็นนะครับด้านหลังของเฟรมนะครับ ด้านแรกนะครับก็คือบันไดที่ขึ้นสะพานลอยตรงนั้นเนี่ยจะเป็นสกายวอล์กที่ขึ้นไปทาง BTS อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมินะครับ ตอนนี้เนี่ยจะเห็นได้ว่าคนเริ่มจะทยอยลงมาครับ แล้วก็ถัดมาครับตรงเกาะราชวิถีนะครับตรงจุดนั้นก็เป็นจุดที่รถเมล์จอดมากไปพอสมควรเนื่องจากว่าสามารถเดินขึ้นรถไฟฟ้าได้นะครับ แล้วก็ที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ยนะครับตามถนนเส้นที่ ฝั่งใกล้เกาะราชวิถีนะครับก็คือถนนราชวิถีมุ่งหน้าไปแยกตึกชัยที่เฟรมบอกเมื่อสักครู่ตอนนี้เนี่ย รถเนี่ยอย่างที่บอกครับพอวิ่งมาก็เริ่มชะลอตัวเนื่องจากยังคงหนาแน่นอยู่เนี่ยนะครับแล้วก็พอมาถึงจุดฝั่งที่เฟรมยืนอยู่นะครับก็คือที่เกาะพหลโยธินนะครับ รถเมล์ก็ยังคงเข้ามาต่อเนื่องนะครับแล้วก็ประชาชนหลายคนที่เดินทางมานะครับแล้วก็มาใช้บริการรถเมล์วันนี้อย่างที่บอกว่าจะมีการสวมใส่หน้ากากอนามัยนะครับรวมถึงมีเจ้าหน้าที่จากสำนักงานเขตเนี่ยยังคงมาคอยตรวจสอบอยู่นะครับเพราะฉะนั้นอย่างที่บอกว่าอีกอย่างหนึ่งที่ต้องเน้นย้ำนะครับทั้งจากทางสำนักงานเขตแล้วก็ขสมก.เองก็ตามนะครับว่าการจะเดินทางโดยรถสาธารณะครับ เราต้องป้องกันตัวเองโดยการสวมใส่หน้ากากอนามัยรวมถึงการขับรถด้วยความระมัดระวังนะครับเนื่องจากการจราจรเนี่ยเริ่มสะสมหนาแน่นขึ้นอีกอย่างหนึ่งที่ต้องทำเลยก็คือการวางแผนการเดินทางครับเพราะสิ่งที่ตามมาหลังจากที่การจราจรแน่นขึ้นก็คือรถจะติดขึ้นนั่นเองนะครับแต่ว่าต้องอย่าลืมว่าเรายังอยู่ในช่วงเวลาของเคอร์ฟิวนะครับก็คือช่วง 4 ทุ่มถึงตี 4ตามประกาศของพระราชกำหนดการบริหารราชการในสถานการณ์ฉุกเฉินอยู่ดังนั้นต้องเผื่อเวลาการเดินทางครับเพราะหากฝ่าฝืนก็มีโทษจำคุกไม่เกิน1ปีครับปรับไม่เกิน 100,000 บาทหรือว่าทั้งจำทั้งปรับ
ค่ะขอบคุณน้องเฟรมนะคะนั่นเป็นบรรยากาศที่อนุสาวรีย์ชัยนะคะที่รายงานมาเช้านี้นะคะ
เช้าที่อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิครับ